สวัสดีจ้าน้องพลอย
สวัสดีค่ะพี่แบ๊ก
โอเค มากันต่อเลยที่ราศีพฤษภใช่ไหมครับราศีพฤษภสัญลักษณ์เขาคืออะไรครับ
ค่ะ
วัวนะรูปวัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราไปที่ฟงที่ฟาร์มอะไรต่างๆเราจะเห็นเขาแบบ เออเขาอยู่กันเป็นฝูงเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยก็จะรักครอบครัวหนูเองก็เช่นกันนะครับเพราะผมว่าอันนี้พี่ไม่ใช่แซวน้องนะลูกคนที่เกิดราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะแบบ
อืม ค่ะ
เขาจะมีความถึกอยู่ในตัวครับลูกเขาบอกว่าคือแบบ เอ่อด้วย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 ราศีที่เขาพึ่งพาอาศัยมาเกิดนะครับครับผมฮะแล้วก็จะเป็นคนที่ เอ่อมีความมุ่งมั่นแน่วแน่อดทนในการที่จะทำให้ เอ่อ ชีวิต ครอบครัวชีวิตตัวเองเนี่ยมีความมั่นคงรุ่งเรืองขึ้นอันนี้คือลักษณะของคนราศีพฤษภ แต่ว่าทีนี้นะครับครับผมฮะช่วง ตั้งแต่ สิบกันยา สองห้าหกสามเนี่ยดาวราหูนะครับมาทับ ลัคนาเขา มันด้านดีมันก็มีคุยกันด้านดีก่อนคือด้านดีก็เหมือนน้องพลอยเองเห็นไหมครับก็คือทำงานออนไลน์ทำงานกับต่างประเทศเนี่ย หรือค้าขายต่างประเทศก็ได้เงินดีใช่ไหมครับ หรือทำงานเร้นลับนะครับไม่ต้องออกตัวอยู่เบื้องหลังต่างๆเนี่ยจะ ไปได้ดีแต่ในอันเดียวกันต่อให้ดีอย่างไรระวังการหลอกลวงระวังการถูกคดโกงนะฮะหรือ ถูกย้อมแมวขายอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ให้ระมัดระวังเรื่องการเชื่อใจคนให้ดีนะครับครับผมฮะ ชีวิต ช่วงนี้อ่าก็เลยจะต้องใช้สติให้มากนะครับครับผมฮะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็คือว่า ดาวราหูเนี่ย เหมือนเป็นตัวแทนของเงาความมัวเมาอะไรต่างๆอย่าพยายามไปที่อโคจรนะครับอย่าออกบ้านในเวลาโพเพเช่นหกโมงเย็นหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ จะมีลมเพลมพัดลมเพลมพัดคือคุณไสยนะครับน้องที่แบบ คนที่มีวิชาอาคมอะไรต่างๆเนี่ย จะส่งมาตามนภาอากาศหรือด้วยวิธีใดก็แล้วแต่แล้วเราถ้าเรา ไม่มีสติหรือไม่มีกำลังจิตที่แข็งแรงเนี่ยมันเราอาจจะต้องของเหล่านี้ได้เพราะว่าดาวทำไมต้องเตือนล่ะเพราะว่าดาวราหู ทับตัวเราอยู่แล้วเขาเป็นตัวแทนของสิ่งเหล่านี้นะครับครับผมฮะ เอ่อ อย่างอื่นต่อมาก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะฮะครับสุขภาพก็ให้ระมัดระวังด้วยรวมไปถึง อาจจะให้ตัวเราเองอาจจะเป็นคุณพ่อแม่อะไรต่างๆนะครับผู้เล็กผู้ใหญ่ในบ้านคุณย่าคุณตาคุณยายอะไรต่างๆนะครับ ไม่เฉพาะตัวเราที่ต้องระวังการ ถูกหลอกลวงหรือคดโกงหรืออะไรต่างๆนะฮะ รวมไปถึงครอบครัวด้วยที่แบบธุรกิจเดิมอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็อยู่ในกรอบของดาวพฤษภเพราะฉะนั้น ปีเนี้ย หมอดูทุกสำนัก เลยนะครับก็จะออกมาเตือน ดาวชาวพฤษภเป็นกรณีพิเศษแต่ไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไรนะครับเพราะว่ามันยังมีดวงดาวอีกตั้งหลายดวงที่ส่งผลอาจจะส่งผลดีกับตัวเราหรือเราใช้ชีวิตอยู่ ให้อยู่ให้เป็นกับดาวราหูให้เป็นน่ะอย่างที่บอกไปทำงานลับๆต่างชาติซื้อออนไลน์เรื่องต่างๆเนี่ยมันจะไปได้นะครับผมฮะเราอยู่เบื้องหลังไว้ดีกว่าอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้คนชาวราศีพฤษภทุกคนระมัดระวังไว้แล้วก็ มันมีทั้งข้อดีข้อเสียที่เราบอกไปนะครับทีนี้ อันเดียวกัน คือระยะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีทั้งสุริยุปราคาจันทรปราคานะครับก็คือจันทคราสสุริยคราสเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วต้องกระทบ กับดาวพฤษภกับดาวเออกับราศีพฤษภกับราศีธนู นะครับ ระวังผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนึงนะครับอาจจะเป็นคุณแม่หรือผู้หญิงที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับครับผมฮะเดี๋ยวมันจะมีเนี่ยมีจันทคราสอีกวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนปลายปีนี้แล้วก็วันที่ห้าธันวาวันที่สี่ธันวาก็จะเป็นสุริยคราสสุริยุปราคาเต็มดวงอีก เพราะฉะนั้นมีทั้งมีโอกาสทั้งที่ผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงและผู้ใหญ่ฝ่ายชายซึ่งเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์นะครับอาจจะหมายถึงคุณพ่อหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ย ก็ดูแลสุขภาพให้ดีหรือว่าอย่าให้ท่านไปหลงมัวเมากับสิ่งใดนะครับมันมีหลายกรณีครับเนาะดาวคราสคือการมืดดำ การ ถูกมอมเมาการถูกจากไปนะครับเป็นลักษณะนั้นพูดเรื่องการเงินกันบ้าง นะครับพบการเงิน ตัวแทนการเงินของดาวพฤษภราศีพฤษภนะฮะก็คือดาวพุธดาวพุธวิปริตทั้งปีครับเอาแน่เอานอนไม่ได้กับเรื่องการเงินนะครับแต่มันเขาก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีสลับกันไปนะครับมีท่วงทีท่วงท่าที่ ไม่แน่นอนตลอดทั้งปี เพราะฉะนั้นเรื่องการเงินการทองนะครับก็ อาจจะมีเหตุให้ต้องใช้จ่ายคือใช้จ่ายแบบวิปริตใช้จ่ายกับในสิ่งที่ไม่เคยทำไปลงทุนกับสิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับส่วนเรื่องการงาน ตัวแทนการงานคือดาวราหูมาทับตนเองงานเข้าไหมครับงานเยอะนะครับงาน เข้ามาโดยเฉพาะงานเรื่องสื่อออนไลน์นะสื่ออาจจะถ่ายคลิปถ่ายนั่นถ่ายนี่ทำอะไรก็ได้ที่แบบเป็นของมายาภาพอะครับมาทับตัวเรานะครับ บางคนก็ไปทำอาจจะผันตัวเองไปทำหนังสั้นสมมตินะครับลักษณะนี้หรือ มารับงานสื่อหรือ ไปมีความเชื่อ รับงานอีเวนต์เกี่ยวกับความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้จะขึ้นนะครับ ลักษณะนี้แต่ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าพยายามทำงานอยู่เบื้องหลังดีที่สุดนะครับความรักนะครับดาวคู่นะฮะเป็นดาวอังคารนะครับ แต่ทีนี้ดาวราหู พุ่งตรงมาที่คู่เลยนะครับแนะนำเหมือนเดิมว่า ถ้าคู่เป็นชาวต่างชาติคนแก่หรืออะไรที่แปลกๆไม่ได้เป็นไม่ได้อยู่ในกรอบของ ที่สังคมยอมรับเนี่ยอาจจะประสบความสำเร็จแต่อีกมุมนึงก็ต้องระวังการ ทะเลาะเบาะแว้งแตกแยกด้วยนะครับอันนี้ในเรื่องคู่นะครับครับผมฮะสุขภาพดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเป็นตัวแทนของสุขภาพของพวกน้อง ก็อ่าไม่สิพอดีน้องพลอยเป็นชาวพฤษภก็เลยเรียกว่าน้องนะครับครับผมฮะ ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนด้านสุขภาพดาวพฤหัสปีนี้ก็ เรียกว่าอะไรอะ เดินวิปริตเหมือนกันจนถึงนู่นอะ ช่วงเดือนกันยาอะไรต่างๆก็ให้ระมัดระวังด้วยซึ่งไม่ได้หมายถึงสุขภาพตัวเราหมายถึงสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยอะไรต่างๆนะครับแต่ถ้าดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งที่ดีให้คุณอะไรต่างๆก็ก็จะพลาดจะคาดแคล้วจากสิ่งตรงนี้ไปได้นะครับอันนี้ก็คือ ดาว ดวงดาวนะครับหรือสภาพดวงของลัคนาราศีพฤษภนะครับก็เป็นไปดังว่านี้ครับครับผมครับ